สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารจากค่ายจีนอย่าง Zongshen กัน อย่างแรกก็ต้องอัปเดตก่อนเลยนะครับว่าปัจจุบันนี้ทาง Zongshen ทำตลาดอยู่ สอง ค่ายนะครับคือ Zongshen ryuka และ Zongshen cyclone นะครับซึ่งทั้งสองค่ายนี้นะครับทำตลาดกับรถคนละกลุ่มกัน อย่าง ryuka บ้านเราเนี่ยเขาก็จะเน้นทำตลาดเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เล็กๆนะครับมอเตอร์ไซค์แม่บ้านทั่วไปราคาไม่แพง ส่วนถ้าเป็น cyclone เนี่ยสำหรับบ้านเราตอนนี้นะครับก็จะเน้นทำตลาดที่พรีเมียมขึ้นมาครับ อย่างล่าสุดก็เป็น cyclone re3 นะครับราคาแสนกว่าบาท ถือว่าค่อนข้างเข้มข้นเลยแหละ เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับอย่างที่บอกเลยว่าจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับเกี่ยวกับทาง Zongshen นะไม่ว่าจะเป็น ryuka หรือ cyclone ที่จะมีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ในบ้านเรานะครับตั้งแต่ช่วงปีนี้จนถึงปีหน้าเลย และคันแรกนะครับที่เราจะมาพูดถึงกันเนี่ยจาก Zongshen ryuka ครับและนี่คือ Cub Camber หนึ่งสองห้า ไอ หนึ่งในรถที่หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับหน้าตาแบบนี้นะครับ เพราะว่าค่ายเจ้าตลาดเองก็มีแบบนี้เหมือนกัน ส่วนใครที่อาจจะคุ้นเคยกับตอนที่มันเข้ามาโชว์ในงานมอเตอร์โชว์นะครับก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าก่อนหน้านี้ทาง ryuka เคยนำรุ่นนี้เข้ามาโชว์อยู่ครับแต่ว่าไม่ได้ใช้ชื่อว่า Cub Camber นะรู้สึกตอนนั้นเนี่ยจะใช้ชื่อว่าเอ่อ Cub Classic Anniversary อะไรสักอย่างนี่แหละครับ เอาเป็นว่ามันก็คือรุ่นเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี นะ แต่ณวันนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แถมยังเติมคำว่า I เข้าไปตอนท้ายอีกด้วยครับ แต่ถ้าคิดว่าเป็นหัวฉีดก็อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ เพราะว่าค่ายนี้เนี่ยเขาชอบทำอะไรแปลกๆอยู่แล้ว อย่าง Zongshen ryuka Safe ทู เอส เอฟ ไอ เนี่ยเขาใส่คำว่า เอฟ ไอ เข้ามา มันยังเป็นคาร์บูเรเตอร์ไฟฟ้าเลย และที่สำคัญในเพจของ Zongshen ryuka เนี่ยเขาไม่ได้มีการประกาศนะครับว่ามันเป็นรถหัวฉีดเขาเขียนแค่สเปคว่าเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แปดจุดแปดสาม แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิด เก้าจุดศูนย์ นิวตันเมตรที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที ระบายความร้อนด้วยอากาศ ซึ่งไม่มีการบอกนะครับว่าจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด อันนี้เนี่ยก็ต้องไปรอรุ้นกันตอนเขาเปิดตัวนะครับ และถ้าถามผมว่ารุ่นนี้จะเปิดตัวเมื่อไหร่ จากที่ทราบมาเห็นว่าเป็นต้นปีหน้านะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้นปีเนี่ยเดือนไหนเนาะเอาเป็นว่าคนที่อยากได้รถแบบนี้สไตล์แนวๆนี้ก็เก็บตังรอละกัน ส่วนราคาก็ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาทจนถึง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ส่วนคันต่อมาที่คาดว่าจะเปิดตัวนะครับ อันนี้จะมาจาก Zongshen cyclone ครับ ชื่อของมันคือ cyclone rt1 ซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นสกูตเตอร์พรีเมียม หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ยังไม่ได้เปิดเผยในบ้านเรานะครับว่าจะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหน ซึ่งกำหนดการเปิดตัวให้เราได้เห็นเนี่ยคือวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับ ก็รอดูแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ชอบสไตล์นี้ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าอยากเห็นรูปจริงๆเนี่ยลองไป search Google ดูก็ได้ครับ หรือว่าลอง search YouTube อะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเจออยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามีหลายๆสื่อเขาก็ทำเรื่องนี้กันไปแล้ว และจากที่ไปดูสเปคมานะครับสำหรับ rt1 คันนี้นะครับก็ถือว่าเครื่องยนต์พอดูได้อยู่นะครับกับ หนึ่ง ลูกสูบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า จุดสี่ แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า นิวตันเมตรที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที คือถ้าดูจากสเปคเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ และที่สำคัญหน้าตาของตัวรถผมว่ามันก็สวยใช้ได้อยู่นะ คือมองแว็บแรกเนี่ยก็แอบไปคล้ายกับ Forza สามร้อยห้าสิบ จากค่าย Honda และถ้ามองดีๆเนี่ยมันก็คล้ายกับ gpx Drone หนึ่งห้าศูนย์ เหมือนกันเอาจริงๆแล้วก็ต้องไปรอดูตัวจริงนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็คงจะขอภาวนาให้ทาง Cyclone นำรุ่นนี้เข้ามาโชว์ในงาน Motor Expo ที่จะถึงนี้ด้วยละกันนะครับ แต่โดยส่วนตัวก็คิดว่าเป็นไปได้ยากนะ เพราะค่าใช้จ่ายในการออกงานแต่ละครั้งเนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะครับ เขาก็คงจะไม่ได้อยากเสียตังค์โดยใช้เหตุเนาะ เอาเป็นว่าถ้ามันมีให้ดูที่ไหนผมก็จะตามไปดูแล้วกันนะครับ และคันต่อมาก็จาก Cyclone เหมือนกันเลยครับ และนี่คือ cyclone rt2 นะครับ คือมันก็เหมือนรุ่นเมื่อกี้แหละครับ แต่ว่าใหญ่กว่ากันนิดหนึ่ง แถมหน้าตาของตัวรถก็ดูจะไม่ใช่พี่ใช่น้องกันด้วยนะครับ มันมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย โดย cyclone rt2 คันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น Big Scooter ดีไซน์สปอร์ตบวก Adventure อารมณ์เดียวกับพวก เอ ดี วี เลยนะครับ แต่ว่าความสปอร์ตเนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นกว่า เอ ดี วี ของ Honda นะครับ ติดที่ว่ามันเป็นค่ายจีนนี่แหละครับ หลายๆคนอาจจะเมินหน้าหนี แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ติดแบรนด์ผมคิดว่ารุ่นนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกัน โดยหน้าตาของตัวรถก็ต้องโดดเด่นแน่นอนครับ เพราะคงไม่ได้เห็นรถแบบนี้บ่อยๆบนท้องถนน และนอกจากหน้าตาที่โดดเด่นนะครับ ฟังก์ชันเองก็ถือว่าไม่แพ้หน้าตาเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟ แอล อี ดี รอบคัน หน้าปัดเรือนไมล์ ที เอฟ ที Digital ระบบกุญแจ Smart Key หรือแม้กระทั่งชิวหน้าที่สามารถปรับได้แต่ก็ปรับมือนะจ๊ะ และที่สำคัญนะครับคือระบบเบรก ซึ่งก็บอกเลยว่าดิสหน้าดิสหลังพ่วงด้วย เอ บี เอส ถือว่าจ้าบมากๆนะครับสำหรับรถค่ายจีนแบบนี้ ส่วนเครื่องยนต์นะครับเป็นพิกัด สองร้อยห้าสิบ ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ แรงม้าสูงสุดที่ทำได้เนี่ยประมาณ สิบเจ็ด แรงม้านะครับ ส่วนแรงบิดอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า นิวตันเมตร ซึ่งในเรื่องของพละกำลังของตัวรถเนี่ยอาจจะดูน้อยไปนิดนึงครับสำหรับคำว่า Big Scooter แต่ถ้าตัวรถมันคันใหญ่เนี่ยผมก็เห็นเป็น Big Scooter ทั้งนั้นแหละ สุดท้ายนี้คือเรื่องของราคาที่ยังไม่ได้เปิดมานะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยเปิดตัวพร้อมกับเจ้า rt1 เลยคือวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับ แต่ถ้าให้เดานะครับว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ผมคิดว่าน่าจะประมาณ แสนสองถึงแสนสาม ครับ แต่ถ้าหากว่ามันเกินแสนสามขึ้นไปเนี่ยบอกเลยครับว่าเหนื่อยแน่ๆ ให้ดูบทเรียนอย่างรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ cyclone re3 หน้าตาน่าสนใจมากๆครับ แต่ว่าราคาที่เปิดมาทำเอาหลายๆคนส่ายหัวใส่ซะอย่างนั้น และเมื่อพูดถึง cyclone re3 นะครับ รุ่นที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้ก็คือ cyclone re2 ครับ โดยรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นน้องของ cyclone re3 ก็ได้นะครับสำหรับรูปแบบสไตล์ตัวรถเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากๆ แต่ว่าความบึกบึนเนี่ยยังไม่เท่ากับรุ่นพี่อย่าง re3 นะครับ ส่วนเรื่องของเครื่องยนต์นะครับจะมากับพิกัด สองร้อยห้าสิบ ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สี่ วาล์วจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด เกียร์ หก สปีด ระบายความร้อนด้วยน้ำ พ่วงมากับฟังก์ชันที่น่าสนใจอย่างระบบไฟส่องสว่าง แอล อี ดี หน้าปัดเรือนไมล์เป็น Full Digital โช้คหน้า Upside Down ระบบเบรกหน้าหลังเป็นดิสเบรกมี เอ บี เอส ด้วยนะจ๊ะ ซึ่งก็ถือว่าทางค่ายจีนก็อัปเกรดมาแบบหนักแน่นนะครับ สำหรับตัวผมนั้นถือว่าโอเคนะกับทุกอย่างที่ให้มามันดูเวอร์วังอลังการดี แต่พอมาเห็นราคาที่เปิดตัวแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันจะไหวไหมนะกับราคาเปิดตัวประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ หลายๆคนฟังแล้วก็มีสะดุ้งใช่ไหม แต่จะบอกว่าแพงก็คงจะไม่ใช่นะ เพราะว่าทุกอย่างเขาให้มาสมราคาดี แต่ที่มันน่าเสียดายก็คือว่ารถบ้านเรานะปัจจุบันนี้กับ สองร้อยห้าสิบ ซีซี หนึ่งลูกสูบเนี่ย มันดูเหนื่อยไปครับ คือปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยมีใครที่สนใจรถสูบเดียว สองร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ราคาแสนกว่าบาทหรอกนะอันนี้ก็ต้องบอกไว้จริงๆเลยครับ เพราะว่ามันจะต้องโดนเทียบกับพวกคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่เป็นรถสูบเดียวเหมือนกัน แถมเป็นพวกค่ายญี่ปุ่นต่างๆใช่ไหม คือรถทรงนี้เนี่ยค่ายญี่ปุ่นเขาก็ทำเหมือนกันนะครับ มันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองรุ่นนี้ว่ามันแอบแพงไปครับ สำหรับตัวผมนะราคาประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยกำลังสวยเลยครับ แต่ผมก็อาจจะคาดหวังมากไปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเรื่องของเงินเฟ้อเงินอะไรเนี่ยมันก็มีผลนะครับ รถหลายๆค่ายเนี่ยราคาก็ดีดขึ้นสูง ขนาดรถแม่บ้านทั่วไปของค่ายญี่ปุ่น ณ ปัจจุบันนี้ราคาก็เกิน ห้าหมื่น บาทมาตั้งนมตั้งนานแล้วอะเนาะ แม่พอพูดแบบนี้เจ้า อาร์ อี สอง คันนี้ดูคุ้มค่าคุ้มราคาขึ้นมาเลยทีเดียวซึ่งตรงนี้ก็คงต้องรอดูตอนวางขายจริงนะครับ ว่ารุ่นนี้จะเป็นยังไงโดย อาร์ อี สอง คันนี้จะวางขายช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมปีนี้นะครับ ใครที่เห็นรุ่นนี้วางขายแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอยากจะนำเสนอก็คอมเมนต์มาได้ครับผม ส่วนคลิปนี้ตัวผมเองก็คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ